เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ทำครัวเราดีกว่ามีอะไรบ้างวันนี้เรา พก เตาตัว เขาเรียกว่าตัวขนาดกลางนะมา เป็นเตาสามขานะครับ เตาสามขาแบบนี้ วันนี้เราทำกับข้าวนะครับ แบบนี้นะ ขาก็จะเป็น กลางออกมาแบบนี้ โคเวีย เป็นแก๊สกระปุกนะตัวขนาดกลาง นี้ก็ใช้ได้นานแล้วก็ หมุนนะ ว่าตัวต่ออย่างนี้หมุนเข้า แบบนี้ได้เลย เตรียมเตาก่อน แค่นี้ง่ายๆครับของพกมาทำกับข้าวทำกับข้าว กินเองกันนะครับวันนี้ นะโอเค ประมาณนี้แหละเดี๋ยวค่อย ทำ burn ก่อน นะ ก็มีไฟมีแก๊สนะ <laughs> พร้อมทำกับข้าวแล้ว มีซุกี้เตรียมผักมาเรียบร้อยแล้ว ของเรา
จัดไปครับ โอ้โหของครบ
นี่หมูหมักหมูสไลด์ อ๋อมีของกินเล่นอ๋อไม่ใช่โหขนมปังเช้าเราเย็นมากเลย เย็นมากมันต้องมาเงี้ยมาลูกทุ่งนะเอามาแบบลูกทุ่งครับ
มาแบบลุยๆ
อันนี้ผักของเรานะหั่นมาเรียบร้อยล้างเรียบร้อยนะ
พร้อมจัด
โอ้พร้อมมาก
กิน
ครบอ่ะเยอะมาก นี่นะโอ้ ลูกชิ้นปลาก็มีอ่ะอันนี้กินตอนเช้า
โอ้โหของครบจริง
ปูอัดก็มีนะ เอาไว้หลอกเด็ก ไม่มีเด็กให้หลอกเลยแถวนี้ปูอัด อันนี้ลูกชิ้นหมู อันนี้ไส้กรอกไว้ลวกกินตอนเช้ากับไข่ต้ม น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซุกี้นะ
โอ้โห มาเป็นขวดครับ
นี่ยังไม่มีคนสนับสนุนนะใครจะสนับสนุนเข้ามาได้นะครับเนี่ยน้ำจิ้มนะผมทำซุกี้กิน ตลอดเลยนะ น้ำจิ้มซุกี้อร่อยๆนี่มาเข้ามาได้เลยนะมาสนับสนุนได้นะครับ เราก็เติมน้ำก่อนเลย น้ำใส่ประมาณ ครึ่งเลยครึ่งมาหน่อยนึงครึ่งหม้อ โอเค ขั้นตอนต่อไปไม่มีอะไรมากครับ เราก็จะ เอาหมูนี่เนี่ย อันนี้เอ็นหมูเราจะใส่ก่อน จะได้ น้ำมันจะได้นัวๆเนาะ เรามีเครื่องปรุงรสด้วยนะนี่เครื่องปรุงรสก็ยังไม่มีคนสนับสนุนนะรออยู่นะครับ เครื่องปรุงรส
ได้มา
ขายของนะขายของ
ได้มานี่ต้อง
ไม่รู้จะมีใครมาช่วยเราบ้างหรือเปล่านะ นี้ใส่เข้าไปก่อนหนึ่งก้อน
ลองเป็นโลก
โอ้มัน เป็น อาหารที่ ง่ายมากๆนะครับสำหรับเมนู นี้ ถ้าเราเงียบๆเราจะได้ยินเสียงนก เสียงสัตว์ป่านะรอบๆนี้นะ เดี๋ยวเงียบก่อนแป๊บนึง ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะ น้ำของเราเดี๋ยวเราก็จะใส่ วัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยลงไปนะครับ รวมๆกันไปก็จะเป็นสุกี้แล้วแป๊บเดียวได้กินแล้วเนี่ย นี่ใส่ผักลงไปแล้ว ทีนี้ก็ใส่ วัตถุดิบพวกนี้เข้าไป แป๊บเดียวกลายเป็นสุกี้แล้ว เดี๋ยวค่อยเติมทีละหน่อยทีละหน่อย มีลูกชิ้นปลาด้วยนะดักบี้นะดักบี้ด้วยนะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย เก็บไว้ก่อน อันนี้หมูวันนา โฆษณาให้เขาหน่อย วัตถุดิบของเรานะรอเดือดอย่างเดียวนะตอนนี้ หิวยังครับ ผู้ช่วย
เริ่มแล้วครับ
เริ่มหิวแล้วใช่ไหม
เริ่มแล้วครับ
ดู ฝ่ายประกอบไฟนะครับนี่ สร้างภาพนิดนึงสร้างแสงนิดนึงนะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วครับใจเย็นนะครับ มาสองคนนะวันนี้ ง่ายๆนะดูวิวข้างนอกก่อน จะดูพระนี่ เห็นไหม เห็นไหมพระจันทร์กำลัง จะโดดเด่นแล้วนะพระจันทร์ใกล้จะขึ้นมาแล้ว โอเค โหมาสองคนนะครับแต่เสบียงเหมือนจะ ขนมาเป็นรถ10 ล้อเลยเนี่ย โอ้เยอะ กินให้หมดนะ
สบายมากครับ
รับผิดชอบ ร่วมกันนะ
จัดไปครับ สบายมาก
เชฟปิวครับตอนนี้กำลังปรุงชิมอยู่นะ
ลองนะครับลองหน่อย
ตักไปเยอะๆเลยแบบว่า ให้ได้เรื่องเลยอ่ะ
โอ้น้ำ
ใส่น้ำจิ้มน้ำเจิ้มไปเลย
มาแล้วครับ อร่อยแล้วครับ โอเคพี่
น้ำจิ้มมาได้นะใครจะสนับสนุนน้ำจิ้มนะรีบเข้ามาเลยนะครับ ก่อนที่ช่องจะดังแล้วก็เดี๋ยวจะเล่นตัวซะก่อน
รีบมานะครับ รีบมา
<laughs> นี่
ได้แล้วพี่
พอได้ไหม
ได้เลยได้เลย อร่อยเลย
เราไม่ต้องอร่อยมากเอาพอกินได้ก็พอแล้วแหละนะ
น้ำพอดีเลยนัว เขินกล้องนะ
เขินกล้อง เป็นดารานะกล้องนะใครมากับผมเนี่ยผมจะเป็นพระเอกหมดนะ นะ นี่ของเราครบๆนะครับ
ยอด
ไม่ขาดไม่ก็ขาดอยู่นะไม่แลแต่เราเอาพอกินนะ
หมูเอ็นหมู
กินหมดนี่ก็พุงกลางอ่ะ
พอดีพอดี แบบพอดีพอดีครับ อ่ะพี่บัตรจัด
โอเคเราลุยบ้างดีกว่า อย่างนี้หน่อย ค่อยๆเติมค่อยๆลินไปเรื่อยนะ โอ้ my god พลาดแล้วเรา ไม่
ร้อนไหม
ร้อน
บรรยากาศมันดีอะ เป็นกลางเขา
น้ำจิ้มช่วยให้มันสุกี้อร่อยนะครับ ของเราไม่มี เราเอานี่ก็ได้จับมา ช่วยก็ได้นะ ร้อนไง
อ้าวไม่มีหัวพี่
มันมีหัวรุ่นนี้รุ่นดิบ
แม่วางกระถางเนี่ย นัวแล้ว พอดีเลย
อืม โอเคเลยอะจำได้
โอ้กินไปฟังเสียงนกไปเป็นไง
อืม นะบรรยากาศดีนะ
บรรยากาศดี เติมผักเพิ่มให้นะ
อืมเอาเลย
พี่จะลงพี่ตักก่อนไหม
อืม เอาหมดเลยก็ได้ผักอ่ะเพราะว่าเรากิน แล้วก็ ใส่รวมไปเลยจะได้ยกชุดไปเลย
มีเต้าหู้ไข่ด้วยเหรอเนี่ย
อืมอืม อืม
ของเด็ดเลยฮะ
อืม อืม
เดี๋ยวนะ
อืม อืม เริ่มเต้าหู้เลย อืม ไม่เป็นไรยังไงก็กิน นะของแล้วของมันครบ เอ็นหมูมันหนึบหนับดีนะ
นี่เลย
อืม
ให้แข็งเกินด้วย
อ่า ใส่ไปเลยมันจะได้สุกพร้อมกัน ปูดิปูอัดยังไม่ใส่เลยเดี๋ยวไปครบสูตรไม่ได้ ใส่เข้าไปหน่อย แต่ปูอัดเราก็ต้องแกะเปลือกมันก่อนมันจะได้ไม่นี่ ปูอัดต้องใส่ไปแบบนี้ไม่ใช่ใส่ทั้งเปลือกนะจ๊ะ
คือเอานี่มาด้วย
อืม
ปิ่มไปนิดนึง
เดี๋ยวเราพาทัวร์ครับ ทัวร์ที่นอนนะ วันนี้เราก็ เต็นท์เล็กเหมือนเดิม เต็นท์หลังเล็กๆเรานี่แหละแต่ว่าวันนี้นะ เรากางอยู่ใต้หลังคา นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นหน้าร้อน เราจะ ไม่ใช้ตัว ฟลายชีทที่เป็นตัวคุมเต็นท์นะ เราก็จะเปิดเป็นแบบนี้เลยให้เห็น ให้เป็นมุ้งเหลือแต่มุ้งนะ เนี่ยเวลาส่องไฟก็จะเห็นเรานอนอยู่ตรงนู้นเลยนะเนี่ย นี่หมอนนี่ที่นอน ตรงนี้เลย ก็จะได้ รับลมเต็มๆนะแล้วก็ไม่อึดอัด แล้วก็มีถุงนอนด้วยถ้าเกิดอากาศหนาวก็จะมีถุงนอน ก็น่าจะรอดอยู่ ตอนแรกว่าจะไม่คุมกันแล้ว
หนาวจริงพี่เริ่มหนาวจริงแล้วหนาวจริงจัง
ฟาชีตอากาศเริ่มเย็นแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ต้องคุมฟาชีตแล้ว <laughs>
สั่นแล้วเนี่ยผมสั่นเลย
คุมฟาชีตสักหน่อยเนี่ยช่วยลดอุณหภูมิจะได้อุ่นขึ้นมาหน่อยนึงไงลมมันเข้าเต็มที่เกินไป
ตอนแรกจะนอนเปิด
ตอนแรกจะ open air ใช่ไหม
อ้าซะหน่อย
ตอนนี้แอร์มัน
แอร์มันเยอะเกินไป
มากขึ้นเยอะเกินแล้วนะ
โอ้โหสั่นเลยพูดแล้วยังสั่น
เสียงนกเสียงนก ยินเสียงนกไหม จุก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  ได้เวลาเข้านอนแล้วเราโอ้ย my god
อยากกินเลย
เราจะ นอนฟังเสียงสัตว์ป่า ได้ยินเสียงอะไรปะ เสียงนก มันจะร้องทั้งคืนไหมเนี่ย โอเค เข้านอนแล้วนะ นอนก่อนนอนก็เราจะกราบพระก่อน กินกาแฟบรรยากาศยามเช้าชมวิวแบบนี้ไปนะครับ ก็ ชิวๆเลยครับแบบนี้นะ บรรยากาศเสียงนกเมื่อเช้านี่ รอบทิศทางเลยนะ อากาศเย็นดีฮะ น่าจะอยู่ที่แถวๆ20หน่อยๆนิดๆอะไรแถวๆนี้แหละ ไม่น่าเกิน25นะ
21 22
จั๊วเข้ามา1ดริปนะครับแล้วก็นี่ของเรา น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน แก๊สหมดเราก็จะเอาเข้าไปเติมนะมีที่เติมอยู่ มีหัววาล์วเติมนะครับสำหรับแก๊สกระปุกถ้ามันหมดนะ นี่เราต้องมากินลมชมวิวอะไรแบบนี้
เย็น ร้องดังมากเลย อันนี้คือนกอะไรพี่
นกกระปูด
แถวอีสานตอนนั้นไป น่าจะสุรินทร์มั้ง
มันชอบบินต่ำไอ้นกเนี่ยมันบินแบบตามกอไม้ต้นไม้บินเพื่อที่จะไปอีกต้นไม้หนึ่งกอพุ่มไม้อะไรเงี้ยมันก็เลยบินต่ำในแนวระดับมอเตอร์ไซค์ยังชนได้รถยนต์อะไรเงี้ย เห็นตายข้างถนนเพียบเลยบางทีอ่ะ
นี่นกที่มีหางห้อยๆนี่สวย
ตัวดำๆนะ
ใช่ไปอะ นกกระยางก็เกาะอยู่ในพุ่มนั้นเมื่อกี้นั่งดูตลอด
ตัวขาวนะ
ใช่มันจะอยู่ในพุ่มใหญ่นะ มันจะเกาะอยู่ในพุ่ม
นี่ไงนี่เห็นไหมนั่นน่ะเนี่ยนี่แหละนี่นกกระปูดเนี่ย
อ๋อ
สายแล้วเพิ่งจะ คุยกันนานเลยหากิน อาหารเรา นี่ก็คือ พวกไส้กรอก มีไข่ต้ม นู่นก็คือ น้ำซุปเมื่อคืนก็จะต้มมาม่าก็มีนี่ แซนด์วิชกระเป๋า ในกระเป๋าเยอะ จิ้มเช้านี้เรากินก่อนแล้วค่อยเดินทางกลับเนาะ อาหารเช้าก่อน มื้อเช้านะ มาม่าลูกทุ่ง
มาม่าลูกทุ่ง
ไหนดูมาม่าลูกทุ่งหน่อยดิ โอ้โห ไม่ใช่ลูกทุ่งนะเนี่ยมี ไส้กรอกไข่พร้อม
ไส้กรอกไข่พร้อมเลยครับ
นัว
มีหมูด้วย
<laughs> นัวเลยนะ
นัวครับ
ไส้กรอกกันไหม ไข่
น้ำซุป
นี่ไข่ต้มเราก็ยังมีอยู่โหอิ่มอยู่นะเนี่ย